สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการอีสานพาเพลิน รายการที่คุณเพลิดเพลินไปกับภาษาอีสานนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาอยู่ห้องแล้ว อยู่หม่องเก่าเลยนี่ สิ่งแวดล้อมแบบเก่าๆ แบบเก่าที่พ่อแม่พี่น้องคุ้นตากันแบบเกินเหตุนะคะ หลังจากที่พาไปแบบว่านอกสถานที่มาประมาณสองสามสี่คลิปแล้วพ่อพี่น้องนั่นละ มื้อนี้เลยกลับมาเฮ็ดงานคือเก่าแล้ว <coughs> มื้อนี้ก็เฮ็ดงานแล้วก็มีแนวกินมาให้พ่อพี่น้องรับชมแบบเก่านะคะ มื้อนี้เฮากลับมาอยู่ในสถานที่ของเฮาแล้ว เฮาก็สามารถเว้าอิหยังก็ได้แบบเกินเหตุเลย เฮาบ่ต้องไปแคร์ผู้ใดนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยแบบว่าไปแปลกที่เนาะ เคยเป็นบ่ คือจั่งเวลาเฮาไปนอนแปลกที่แล้วเฮานอนบ่หลับนั่นสละ ดุดิก็คือกัน เวลาไปแปลกที่แปลกหม่องนั่น สิเว้าออกโทนตลกบ่ค่อยได้ จักเป็นแนวใดหรอก เป็นฟีลแบบดัดจริตน่ะนะพ่อพี่น้องค่ะ โอเค ก่อนอื่นเลยสิมาขอเว้าเกี่ยวกับมื้อวานนี่เนาะ ดุเดี่ยวไปงานเกษตรแฟร์มา แล้วก็เลยว่าไปย่างงานหยังนั่นแหละ ย่างหาแนวกิน ก็เลยไปแวะกิน เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมู เพิ่นก็สิมีก๋วยเตี๋ยวน้ำตก มีผัดไทย มีหอยทอด มีนู่นมีนี่ มีเย็นตาโฟ ดุเดี่ยวก็เลยไปนั่งกิน แล้วก็เลยมีน้องคนหนึ่งย่างมาว่า อุ้ย หนูติดตามคลิปพี่อยู่นะ เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ในร้านนั่นล่ะ เป็นแบบว่าซอยการซอยงานอยู่ในร้านน่ะ ก็สิเป็นกิจการของเพิ่นหรือใดเฮา อันนั้นล่ะ แล้วบัดนี้ก็เลยสั่งก๋วยเตี๋ยวมาคนละถ้วยกับอี สั่งก๋วยเตี๋ยวมาคนละถ้วย แล้วก็น้ำขวดหนึ่ง ก็กิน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 แล้วล่ะ ก็เลยเอิ้นเช็คบิลบัดนี้ เพิ่นก็เลยบอกว่าแป๊บนึงนะคะ ก็เลยไปถือผัดไทยมาให้ห่อหนึ่ง อันนี้หนูให้พี่นะ มาก่อเพิ่นบอกว่า เออ เฮาก็คิดว่า เออ อันนี้ให้เฮาสินะ แล้วก็เลยถามว่า อันนี้เท่าไหร่คะ กะหรี่ป่าวุ่นวายแม่ ก็เลยถามว่า อันนี้เท่าไหร่คะ เพิ่นบอกว่า โอ้ ไม่เป็นไรค่ะ ให้กินฟรี มาก่อ ก็เลยแบบว่าสิมาขอบคุณ เพราะว่าคลิปนั้นลืมบอกถึงนะคะ ก็เลยคลิปนี้ก็มาขอบคุณหลายๆค่ะ ที่แบบว่า อุ้ย ให้เฮากินฟรีแบบเกินเหตุได้พ่อพี่น้องค่ะ นั่นล่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งอะไรวะ แล้วก็เรื่องฟอยล์ ดุเดี่ยวก็ขอโทษหลายๆเด้อค่ะ ในคลิปที่สอนเฮ็ดไก่นิวออร์ลีนนะ เพราะว่าดุเดี่ยวบ่รู้แท้ๆว่าเขาห้ามเอาพวกฟอยล์ พวกอลูมิเนียมเข้าไปในเตาไมโครเวฟ แล้วบัดนี้พอดุเดี่ยวอบ มันอบประมาณสี่รอบ เพราะมันมีสี่อย่าง พออบไปอันที่สามแหม อันไมโครเวฟเป็นพึบๆ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย มันสิระเบิดบ่เนาะ มันสิระเบิดบ่ ก็เลยเซาอบ เออ นั่นล่ะ ก็คิดว่าน่าสิเป็นเพราะฟอยล์นั่นล่ะ ตอนแรกคิดว่า เอ๊ะ เป็นเพราะว่าไมโครเวฟมันฮ้อนโพดหรือเปล่าสินะ ดุเดี่ยวก็ขอบคุณสำหรับคำแนะนำหลายๆ เด้อ เพราะว่ามีหลายคนบอกว่าดุเดี่ยวห้ามเอาฟอยล์เข้าไปในไมโครเวฟนะ ดุเดี่ยวก็เลยสิมาบอกว่า น้องๆหนูๆ หรือว่าพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่บ่รู้คือจั่งดุเดี่ยวนี่ ห้ามเอาฟอยล์เข้าไปในเตาไมโครเวฟเด็ดขาดเด้อค่ะ เพราะว่าอันตราย เจอมากับโตแล้ว เฮาบ่รู้เนาะ ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆคนที่มาเตือนดุเดี่ยวนะคะ ก็ขอบคุณหลายๆที่เป็นห่วงเป็นใยกันนะคะ แล้วก็สำหรับสูตรของซั่วข้าวปุ้น สำหรับสูตรของซั่วข้าวปุ้นก็คือซั่วข้าวปุ้นนี่มีส่วนประกอบ ส่วนผสมก็คือขนมจีน ข้าวปุ้นนี่ล่ะ ขนมจีน แล้วแต่สิอยากได้น้อยอยากได้หลาย น้ำปลาร้า หัวใจสำคัญเลยนะ น้ำปลาร้านี่สิแซ่บสิบ่แซ่บอยู่ที่น้ำปลาร้า บักพริก บักพริกสด หอมแดง หรือบ้านอีสานเอิ้นว่าหัวผักบัว มีหอมแดง แล้วก็ผงชูรส นี่ไม่แค่นี้ เครื่องปรุงก็คือมีผงชูรส มีปลาแดก แค่นี้ แล้วก็มีบักพริก แล้วก็หอมแดง แล้วก็ขนมจีน มีห้าอย่างแค่นี้ละค่ะ แล้วก็ตำหัวผักบัวกับบักพริกนั่น ตำหอมแดงกับบักพริกนั่น ให้แหลกให้ละเอียด แล้วเทลงไปในขนมจีน เอาใส่หม้อ ใส่กะละมัง ขนมจีนเทใส่ หัวผักบัวเทใส่ ใส่น้ำปลาแดก ใส่ผงชูรส เติมน้ำร้อนกรุบกริบ คลุกเคล้าเข้ากัน ซิมเบิ่งว่าเป็นออกรสชาติที่พ่อแม่พี่น้องแซ่บบ่ มันสิเป็นแบบว่าออกโทนนัว เป็นรสชาติแบบนัวๆ แบบแซ่บนั่นล่ะค่ะ ลองเฮ็ดกันเบิ่งเด้อ เดี๋ยวสิอัน คันคลิปหน้า คันมีเวลาสิจดมาให้เบิ่งเป็นกระดาษ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็เว้ามา 3 นาทีกว่า 4 นาทีแล้ว มานำเสนอเลยค่ะ สำหรับอุปกรณ์ในการรับประทานข้าวก็มีช้อน แล้วก็ถ้วยใบเก่า ลูกสาวใบเก่า สำหรับมื้อนี้ก็มีแฟนคลับหนึ่งท่านนะคะ ขออนุญาตจีกเลยนะคะ ซื้อข้าวเหนียวมาให้พุ้นเด้ ข้าวเหนียวกับปลาหมึก ปลาหมึกปิ้งแหมพี่น้องค่ะ สองตัว เพิ่นบอกว่าวันนี้ให้ดุจดิวกินอันนี้นะ ดุจดิวเลยกินอันนี้ล่ะค่ะ แล้วก็ย้านเจ้าของบ่อิ่มก็เลยไปซื้ออันนี้มาพร้อม ยำหมูยอแบบเกินเหตุ เดี๋ยวแกะให้ดูก่อน เดี๋ยวแกะก่อนนะคะ อย่ามาให้ชมแบบชัดๆ จ้า แกะเรียบร้อยแล้ว ให้ชมหน้าตาแบบชัดๆ วะนี่ ยำหมูยอพ่อพี่น้องค่ะ ร้านนี้แซ่บๆ ร้านอยู่แถวอาคาซ่า แม่ค้าใจดีพร้อม ปกติขาย 70 หรือเดี๋ยวบอกกินคนเดียวย้านบ่เบิด เพิ่นบอกว่า 50 ก็พอลูกหล่า แล้วก็อันนี้ปลาหมึกแฟนคลับซื้อมาฝากนะคะ แล้วก็จำชื่อบ่ผิดนะ สิชื่อคุณเอเนาะ นะสิชื่อคุณเอนี่ แล้วก็ข้าวเหนียวนี่ ข้าวเหนียวมาสไตล์เป็นแผ่นคล้ายๆ กับแผ่นชีส เป็นคล้ายๆ แบบชีสนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาเน้นกันเลย เดี๋ยวสิเน้นยำให้เบิ่งก่อนนะคะ เป็นยำหมูยอแบบโพดโพ เน้นเลยค่ะ มุมแบบเกินเหตุพ่อพี่น้องค่ะ เป๊ะมาก ถั่วฝักยาวเน้นเข้าไป พุ่นน่ะ ยาวๆ พุ่นน่ะ ยาวโพด เน้น วันนี้เน้นปลาหมึกให้เบิ่ง เหนียว แซ่บๆ ต่อไปแช่น้ำนิดนึงนะ เหนียวแซ่บๆ เพราะว่าเป็นของฟรีมันซื้อมาฝาก แซ่บ ชาลอตอะไรลูก หึ เป็นกำลังใจให้ชาลอตหน่อยเด้อค่ะ ชาลอตขอกำลังใจหน่อยสิลูก ช่วงนี้นางอารมณ์บ่ค่อยดีพ่อแม่น้องขา นางออกโทนหงุดหงิดอะนะ นางคือสิเริ่มตั้งท้องอะนะ มันคือว่า เบี่ยงเวอร์ เบี่ยงหน้าเบี่ยงหลัง ยำหมูยอเนี่ยบ่ได้อยากเฮ็ดกินเลย เฮ็ดบ่เป็นกัน ซื้อเอา เขาบ่ได้ขี้คร้านนะ ซื้อกินเอาก็ดี เพราะอย่างง่าย แต่เขาไม่ได้อยากเฮ็ดแบบรสชาติเขาสิไปซื้อมา ส่วนประกอบก็บ่มีหยังหลาย หมูยอ บักพริก น้ำกระเทียมดอง ผักขึ้นฉ่าย หอมใหญ่ มะเขือเทศ แล้วบักถั่ว แล้วก็แล้วแต่ผู้ใดสิ สูตรไผสูตรมันล่ะ อื้อหือ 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 เอ้ย มันสูแซวหยังกันเดี๋ยวนี้เหรอ สองตัวน่ะนะ หมอยแต่ว่า Socialcam เนี่ย จะต้องนั่นต้องนี่ตลอดเลย ลูกนี่ก็ได้ ลูก บอกให้มันรู้เรื่อง บอกบ่รู้เรื่องก็ไปโผดนะจ๊ะ สงสัยกันใช่ไหมล่ะ คำว่าโผดแปลว่าอะไร คำว่าโผดหมายความว่า เอาไปปล่อย ถ้าเราพูดว่า เฮ้ย กูจะเอามึงไปโผดป่าเด้ แปลว่าเอาไปปล่อยป่านะ ภาษากลาง ถ้าภาษาอีสานเรียกว่าโผด ถ้ายังติดกิ๊บอันนี้กันไปอยู่ อีสานพาสวยนะคะ เรื่องเกี่ยวกับเรื่องศัลยกรรม เดี๋ยวมื้ออื่นอ่ะ อีสานพาสวยมาแน่นอน ดื้อๆ ไปได้แป้งตัวใหม่มา เดี๋ยวสิมารีวิวแล้วก็แนะนำให้เบิ่งนะคะ ว่าเป็นแป้งแบบเลิศแบบเกินเหตุนะคะ พ่อพี่น้องค่ะ เน้นหมูยออีกหนึ่งคำแล้วเราก็สอยกันเลย เน้นคำใหญ่ แล้วก็เน้นกะหล่ำตาม นี่ห่อเส้นบักหุ่ง โอเค สอย น้ำก็มีกินอยู่เด้ โอเค สอย สอย พ่อแม่พี่น้อง ฟังสอย ผู้สาวส่ำน้อย บ่ฮู้จักปลาหมึกปิ้ง พอไปถืกผู้ชายด่าว่า โอ๊ย อีสะดีด โอ๊ย อีสะดิ่ง เออ มึงอย่ามาถามสีกูเด้อ อันนี้ก็สอย สวัสดีค่ะ มาว่าเขาแล้ว ตอนหลังก็มาถามสีเขาคือเก่าละ อันนี้ก็สอย สวัสดีค่ะ